มาเลยเหรอ เฮ้ย นี่ character แบบชัดเจนมากเลยอ่ะ
มาเลยเหรอ
มาตั้งแต่เดินออกมาแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
อ่ะ เริ่มแรกคนแรกก่อนเลยพี่โจนพี่โจนถ้าพี่โจนพร้อมพี่โจนฝากก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่โจนนะครับ โจรภาษาไทยนี่แหละครับขโมยขโจรนี่แหละนะครับ ก็เรื่องนี้ตั้งใจเล่นมาก ๆนะครับ ก็ยังไงถ้ามีเวลาว่างสักสองสามชั่วโมงก็เดินเข้าโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็อุดหนุนเข้ามาดูในโรงกันเยอะ ๆนะครับ พวกเรารอทุกคนอยู่ในโรงภาพยนตร์ครับ ตั้งใจกันมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มายิ้มได้มาหัวเราะกันในโรงภาพยนตร์ครับ ขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้พี่โจนค่ะลำดับต่อไปน้องเพชรค่ะน้องเพชรเฮ้ยเพชรมาเพชรมา
ดึงดึงหน่อยเราดึง
ฮะ ต้อง
เป็น character ไงดึงดึง
ครับผมก็เอ่อฝากทุกคนด้วยนะครับผมวันที่3ธันวาคมนี้นะครับ อย่าลืมมาติดตาม อ้าย..คนหล่อลวงในโรงภาพยนตร์นะครับ ฝากด้วยนะครับผม
แล้วเราดูเรียนเขินเลยอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
เออ
เฮ้ยใช่ใช่เราคิดเหมือนกันนะเด็กคือตั้งแค่ขนาดดู trailer อะเขินเฉยนั่งยิ้มกับทีวี นั่งยิ้มกับจอคอมพิวเตอร์ นั่งยิ้มกับมือถืออะอันนี้เรื่องจริงนะคะ
ยิ้มเพราะฟันผมหรือเปล่าครับฟันผม
เฮ้ย ยังไม่มีใครเล่นเลย
เออเล่นตัวเอง
ไม่ อ่ะอีนาอีนาอีนาฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะอีนา
เตรียมฮาเลยครับ เตรียมฮาอันนี้ อันนี้
จริงเหรอจริงเหรอ
อ๋อเพราะว่าเขาเล่นเรื่องนี้เขา comedy
ที่เด็ดเหรอวันเนี้ยโอ้ ย
มันเผา มันเผา
โอ้
กล้องทุกกล้องมาที่นี่คนเดียวเลย
ย
คนเดียวเลยซูมเข้ามานี่เลย
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงบอกเลย
จริงไหม
เต็มเต็ม
พอพอพูดอย่างเงี้ยไม่เคยฮา
เต็มเต็ม
เอ่อ ดิฉันอีนา GDMM นะคะสามธันวานี้ฝาก อ้าย..คนหล่อลวงด้วยนะคะสนุกมากๆดูเราภาพยนตร์เลยค่ะ
เขาเล่นเป็นอะไรฮะเนี่ยเขาเล่นอะไร
เป็นบ้า
อยากจะถามว่าพูดว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลยเหรอคะ
เรื่องแบบหยอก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 คุณครูขาได้ฟังเวอร์ชันของเด็กน้อยแล้วเวอร์ชันคุณครูบ้างค่ะคุณครูฝากหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อ๋อคุณครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็นักเรียนคะคุณครูเอ่ออย่าลืมนะคะวันที่
มาเลย
3 ธันวาคมนะคะ ก็จะต้องมาดูหนังเรื่องอ้าย..คนหล่อลวงนะคะ หวังว่าสิ่งที่พวกเรานำเสนอนั้นจะทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะคะ มีความสุขแล้วก็ได้เสียงหัวเราะไปกับพวกเรานะคะ ไม่มากก็น้อยฝากอ้าย..คนหล่อลวงด้วยนะคะ
มาถึงพระเอกของเรา พระเอกของเรานี่ขอเป็นเวอร์ชันที่ให้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องที่ราบสูงหน่อย
ได้เลยครับผมการฝากไว้น้ำนะครับอ้าย..คนหล่อลวงหนังเรื่องนี้ผมสิบอกให้ฮ่าอีหลีฮ่าขี่แตกขี่แตนห้ากับห้ามั่นกับมั่นรับรองว่าถึกใจพ่อแม่พี่น้องคักแท้สามธันวาคมนี้เอาไอโคไหมสามธันวาคมนี้
นี่นี่
ฝากฝากฝากน้ำน้ำน้ำเด้อเด้อเด้อ ไปไปไปเบิ้งเบิ้งกันกันกันขอขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณพี่แหม่มนะคะขอบคุณ
แบลลี่นี้จะได้ชัดๆครับ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้องณเดชน์วันนี้พี่เอจะมาทดสอบความสามารถในการอ่านปากของน้องณเดชน์นะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่เอจะเริ่มแล้วนะคะ พระเอกเรื่องนี้ดูกี่ทีก็
คะ
รู้เลย
รู้เลยว่า
สังเกตจากลิ้นพี่เอที่ไม่ขยับ อ่านปากพี่เอได้ทันที
ว่า
หล่อมาก
อ่ามีอย่างนี้ด้วย
มีขามด้วย มีขามด้วย
โอเค นั้นเราไปฟังเฉลยกันนะคะว่าณเดชน์อ่านปากพี่เอถูกหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ
พระเอกเรื่องนี้ดูกี่ทีก็หล่อมากแซ่บมากค่ะ
ผมผิดไปประโยคเดียว แต่ <coughs> ตอนแรกแอบตื่นเต้นนะ